สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาเป็นแนวหน้าฉบับวันพฤหัสบดีที่10ตุลาคมปีพุทธศักราช2567นะครับ บทนี้ให้ชื่อว่ามาดามแพรนายกอุดมคติ แพรก็หมายถึงแพทองธารนี่แหละครับ เนื้อหาใจความเริ่มต้นบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าอย่างนี้ครับใช้คำว่าสไตล์ช้างขี้ น้ำลดหมายความว่ายังไง บรรยายความอย่างนี้ครับ สื่อโซเชียลเนี่ยกำลังร้อนฉ่ากับพฤติกรรมของนักการเมืองสืบสันดาน ที่อยู่ดีๆเนี่ยนะครับก็จะพลัดจับผลูได้เป็นนางพญาขึ้นมา รับคำสั่งมาบัญชาการเป็นเบอร์หนึ่งในตึกไทยคู่ฟ้าที่เกิดขึ้นจนเกิดอาการอื้ออึงโดยที่ไม่ได้มีการนัดหมายกัน เป็นอาการอื้ออึงที่ดุเด็ดเผ็ดมันมากๆนะครับ ภายหลังจากนักการเมืองสืบสันดานคนนี้เนี่ย ไปประชุมผู้นำ ACD แล้วก็ไปก้มหน้าก้มตาอ่าน iPad ระหว่างการเจรจาทวิภาคีกับผู้นำของอิหร่าน ศึกร้อนฉ่าทะลุองศาเดือดในโซเชียลไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ มีการโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็น เตือนสตินักการเมืองที่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยยกมือไหว้กระท่วมหัวพี่นอกพี่เทาอย่างอ่อนน้อม บางคนบอกว่าอย่างนี้ครับ อย่างน้อยเนี่ย ช่วยศึกษาข้อมูลให้มีอยู่ในสมองบ้าง ก้มหน้าอ่านจาก iPad เนี่ยดูแล้วมันน่าขายขี้หน้าประเทศเหลือเกิน หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีสืบสันดานแพทองธารชินวัตรก็เกิดอาการปรี๊ดแตกขึ้นมา เธอออกมาตอบโต้โดยไม่ยั้งคิดเลยนะครับเธอบอกว่าอย่างนี้ขอบคุณ สำหรับคำแนะนำ รบกวนดูข่าวและก็หาข้อมูลเยอะๆนะคะ เวลาประชุมแบบนี้ทั่วโลกเขาอ่านกันมันเป็น commitment เป็นสิ่งที่จะต้องบันทึกอ่านกันทุกคนจนถึงระดับ minister เลย ลองหาข้อมูลเพิ่มดู ถ้าเป็นการสนทนาแบบทวิภาคีเนี่ยส่วนใหญ่จะจดหัวข้อไปแล้วก็ไปพูดคุยกันแบบไม่ต้องอ่านจะเกิดการสร้าง connection ที่ดีดูแค่หัวข้อให้ครบถ้วน เธอตอบโต้ออกมาอย่างนี้แหละครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบรรดาขี้ข้าบรรดาลิ่วล้อทั้งหัวดำหัวขาวก็กระโจนออกจากกรงกระโชกซ้ำอย่างไม่รออีราค่าอีรมอะไรทั้งสิ้น อ้างว่าผู้นำทั่วโลกเนี่ยใครๆเขาก็ทำกัน คงจะยกเว้น อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งหลายที่โลกยุคนั้นเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอุปกรณ์แล้วกระมังครับ สังคมไทยเลยไม่มีโอกาสได้เห็นตัวตลกบนเวทีโลกให้ขายขี้หน้าชาวบ้านเขานะครับ สังคมไทยเนี่ยเหมือนจะไม่เคยเห็นคนอย่างสุรินทร์พิศสุวรรณ ซึ่งเคยเป็นเลขาธิการอาเซียนมาแล้ว เป็นสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สังคมไทยเนี่ยอาจจะไม่รู้จักสุภชัยพานิชภักดิ์ซึ่งเป็นสสกรุงเทพมหานคร เป็นกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นเลขาธิการ การประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรือว่าอังถัก เป็นผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลก หรืออาจจะไม่เคยเห็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายกรัฐมนตรีอย่างผู้ดีรัตนโกสินทร์ก็คุณอนันต์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่18คนเหล่านี้เนี่ยถามหน่อยเถอะครับ เขามีเหรอครับไอ้พฤติกรรมก้มหน้าก้มตาอ่าน iPad เวลาเจรจาการค้ากับผู้นำประเทศต่างๆในเวทีโลกเนี่ยมีไหมครับ เราอ่านความหมายของนักการเมืองสืบสันดานเหล่านี้ได้นะครับโดยพิเคราะห์กับสำนวนไทยโบราณที่เขาบอกว่าเห็นช้างขี้เลยขี้ตามช้าง ซึ่งก็สมควรจะเอาอย่างแล้วก็เลียนแบบอย่างที่ดีที่เหมาะสมนักการเมืองไทยหลายคนเนี่ยน่าจะเป็นแบบอย่างควรค่าแก่การเลียนแบบแต่เธอกลับไม่สำเนียกเลยนะครับ เท่านั้นเนี่ยยังไม่พอ มาดามแพร ยังก๊อปปี้ข้อความในโพสต์ใน IG ส่วนตัวชี้แจงเพิ่มเติมจนเห็นภาพชัดเจนเลย อย่างนี้เนี่ยต้องเรียกว่าขาดภาวะผู้นำ แล้วนางมาขยายความภายหลังนะครับว่าไอ้คำว่าทั่วโลกเขาอ่านกันเนี่ยมันคืออะไรแต่จะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่บุคคลคล้ายกับพฤติกรรมการตอบคำถามเรื่องค่าเงินบาท ที่แข็งค่าขึ้นมา แล้วพลาดจนเกือบไม่น่าจะให้อภัยขายขี้หน้าผู้สื่อข่าวต่างประเทศเป็นจำนวนมาก หรือแม้แต่คำพูดที่เธอบอกว่าเวลาไปพูดที่ต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีคำศัพท์เฉพาะ ในเรื่องกฎหมายรวมถึงความอ่อนไหวระหว่างประเทศซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคำบางคำนางมารู้ตอนมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับ ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับคำศัพท์นี้ต้องใช้ในเรื่องนี้ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วจะสบายกว่าเยอะเลย สรุปก็คือว่าการพูดที่ต่างประเทศต้องเป๊ะว่าอย่างนั้นแล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงล่ะครับเป๊ะไหมครับ เมืองโดฮาประเทศกาตาร์ทั้งที่สังคมไทยทั้งสังคมเรียกกันว่ากรุงโดฮาประเทศกาตาร์แต่เธอเรียกว่าโดฮา น้ำลดรอบนี้เนี่ย ไม่ได้เห็นได้เก็บศพช้างเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่าตอเบ้อเริ่มเนี่ยมันผุดกลางสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าเลยทีเดียวนะครับเพราะชัดเจนแล้วว่านางเนี่ยไม่ได้เตรียมอาหารใส่สมองเลยแม้แต่น้อยไม่ต่างไปจากอาสาวที่ตอผุดหลังจากน้ำลดคำว่าคอนกรีตแล้วเธออ่านว่าคอนกรีต ไม่ต่างกันเลยครับ